สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง การใส่ปุ๋ยรับรวงพี่น้อง ใส่ปุ๋ยรับรวงข้าวนาปี ว่าสูตรไหนมันดี ใส่แบบไหนแล้วได้ผลผลิตพี่น้อง อันนี้ผมจะเล่าในเขาเรียกว่ายังไง ประสบการณ์นะพี่น้อง ประสบการณ์ที่ผมทำนาเด้อ ผมเฮ็ดนามาก็ไม่เยอะหรอก 4-5 ปี 6 ปี แต่ก็ เขาเรียกว่ายังไง อาจจะไม่ถึง 20-30 ปีอ่ะ แต่ก็ผมก็ทดลองมาหลายสูตร อันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์เล่าสู่กันฟังพี่น้อง อันดับแรกนะพี่น้องใส่ปุ๋ยรับรวงนี่ อันนี้มันเป็นช่วงเดือนกันยาเนาะ กันยายนกลางเดือนกันยาเป็นเขาเรียกว่าอะไร คือกำลังเหมาะอ่ะพี่น้อง ข้าวนาปีก็ช่วงนี้แหละ อันนี้เป็นข้าวมะลิ 105เด้อพี่น้องเด้อ ข้าวมะลิ 105 ข้าวนาปี อันดับแรกนะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยรับรวงนี่คือ หลักการใส่ปุ๋ยนี่คืออันดับแรกคือต้องใส่ให้ถูกสูตรพี่น้อง อันที่หนึ่งนะใส่ให้ถูกสูตร สูตรคืออะไร ก็คือช่วงนี้นะพี่น้อง ต้นข้าวมันเหลืองแม่นบอมันเหลือง คือมันเป็นช่วงเวลาที่มันกำลังสะสมอาหารนะพี่น้อง เพื่อที่จะไปบำรุง ลำต้นบำรุงใบให้มันเขียวอะเนาะ ก็คือข้าวนี่มันจะสังเคราะห์แสงทางใบเนี่ยเนาะ เราก็ต้องบำรุงใบ แล้วก็บำรุงลำต้น ก็คือ เน้นไปที่ยูเรียพี่น้อง ใส่ยูเรีย ถูกสูตรก็คือใส่ยูเรียเพราะว่าเร่งใบให้มันเขียว แล้วก็ ให้มันขยายลำต้น อันที่หนึ่งนะถูกสูตร อันที่สอง ถูกปริมาณ ถูกปริมาณก็คือ สมมุติ มันต้องการแค่นี้เราก็ให้มันแค่นี้ อย่างสมมติอันนี้มันใบมันไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่เราก็ ใส่ยูเรียน้อยหน่อย แต่ถ้ามันเหลืองมากเราก็ใส่ยูเรียมากหน่อย อันที่สองแล้วเนาะ ถูกปริมาณเนาะอันหนึ่งคือถูกสูตรอันที่สองถูกปริมาณ อันที่สาม ถูกวิธีการพี่น้อง <coughs> ถูกวิธีการก็คืออะไร ก็คือ เราต้องปิดกั้นคันนาพี่น้อง ปิดกั้นคันนา ให้มัน ไม่ให้น้ำมันไหลไปไหนอ่ะ ไม่ให้น้ำมันไหลไปไหน แล้วก็น้ำนี่อย่าให้เยอะพี่น้อง ถ้าเป็นไปได้พี่น้องหนึ่งฝ่ามือตะแคง อย่าให้น้ำมันหลายพี่น้อง ให้น้ำมันพอดีอ่ะหรือไม่ก็ เฉอะแฉะ แต่ว่าไม่เอานะเท่าหัวเข่าไม่เอานะพี่น้องเท่าหัวเข่าเท่าหน้าแข้งอ่ะไม่เอาหรือว่าเท่าเอวอย่างเงี้ย เราไปใส่ปุ๋ยเม็ดโอ้บ่ได้พี่น้อง เหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำคืออันดับแรกคือ เอาน้ำน้อยๆพี่น้อง ประมาณหนึ่งฝ่ามือตะแคงนะถ้าทำได้นะ แล้วก็ปิดกั้นคันนาให้เรียบร้อย แล้วก็ ฝนเฮาต้องเลือกช่วงไอ้ ฝนบ่ตกอ่ะพี่น้อง ปิดกั้นคันนาไว้ไม่ให้มันไหลไปไหน นี่แหละคือถูกวิธีบ่แม่นว่า น้ำไหลจนน้ำไหลบลึมๆอยู่ไปใส่ปุ๋ยหว่านปุ๋ยอัดใส่โอ้ ก็เหมือนหว่านปุ๋ยทิ้งแหละพี่น้อง อันที่สามเนาะ ถูกวิธีการ อันที่หนึ่งถูก สูตรอันที่สองถูกปริมาณอันที่สามถูกวิธีการ อันที่สี่ ก็คือถูกช่วงเวลา ถูกช่วงเวลาก็คือช่วงไหนก็คือช่วงนี้แหละพี่น้อง กลางเดือนกันยานะข้าวนาปีนะ คือมันจะออกดอกเริ่มออกดอกประมาณกลางเดือนหน้าตุลาเนาะ เราก็ต้องหว่านช่วงนี้แหละ ให้ถูกไอ้ <coughs> ช่วงเวลาของมันคือช่วงนี้ ประมาณกลางเดือนสักวันที่15ถึง20กันยา ใส่ช่วงนี้พอดีพี่น้องคือใส่เร็วกว่านี้ก็ไม่ได้นะพี่น้องใส่เร็วกว่านี้ก็มันก็จะไปเร่งให้มันแตกกออีกแหละ คือใส่ช้ากว่านี้อีกก็ไม่ได้อีกมันช้าเกินไปนะพี่น้อง ก็เปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนคนนะพี่น้อง คนเราอย่างสมมติเราหิวน้ำอย่างเงี้ย เราหิวน้ำ แล้วมีคนเอาน้ำให้เรากิน เราก็กินได้ใช่ไหมกินได้เยอะด้วย สมมุติ เราต้องการน้ำแค่แก้วเดียว แต่เอา น้ำให้เราตั้ง ถังใหญ่อย่างเงี้ยเรากินหมดไหม เราก็กินไม่หมดก็เหมือนกันนี่แหละพี่น้องการใส่ปุ๋ยยูเรียเนี่ยอย่าไปใส่เยอะคือใส่ตามปริมาณข้าวเราที่มันเหลืองมากเหลืองน้อยเนี่ยพี่น้อง เราก็กะเอา บางคนไปใส่สูตรไอ้ ตัวหลังอย่างเดียวอ่ะเน้นตัวหลังอย่างเดียวน่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น0060อย่างเงี้ยบางคนไปใส่แต่ตัวนั้นอย่างเดียว คือผมว่ามันไม่ถูกสูตรเท่าไหร่นะพี่น้อง คือข้าวเนี่ยพี่น้อง ข้าวนี่ มัน มันออกเมล็ด ในลำต้นนะพี่น้อง มันออกเมล็ดในลำต้นนะ มันไม่ใช่ว่าออกดอกข้างนอกเหมือนต้นมะม่วงแล้วก็ค่อยเป็นลูกมันไม่ใช่นะพี่น้อง คือบางคนบอกว่าหว่านปุ๋ย รับรวงต้องใส่เน้นตัวหลังเยอะๆเพิ่นว่าเร่งแป้งเพิ่นว่า ผมว่ามันก็ใช่อยู่ว่าแร่ธาตุไอ้ NPK นะเนาะไนโตรเจนไอ้โพแทสเซียมฟอสฟอรัสเนี่ยมันก็สำคัญนะพี่น้อง แต่คือคุณไปเน้นแต่ตัวท้ายอ่ะผมว่า มันก็ไม่ค่อยถูกนะ คือข้าวคุณเหลืองอ่ะ ช่วงนี้คุณต้องบำรุงใบกับไอ้ ลำต้นอ่ะแต่คุณเล่นไปอัดแต่ตัวท้ายอย่างเดียวนะ ผมว่ามันไม่ใช่นะ อย่างพวกมะม่วงหรือว่าไม้ดอกพวกอะไรพวกเนี้ยเขาเน้นแป้งอะไรพวกนั้นมันใช่อยู่เพราะว่ามันออกดอกจากข้างนอกลำต้นน่ะ แล้วมันก็ค่อยเป็นเมล็ดแมนบอ แต่ข้าวนี่มันไม่ใช่นะพี่น้อง คือข้าวนี่มันเป็นเมล็ดอยู่ข้างในนะพี่น้อง เป็นเมล็ดเป็นดอกอยู่ข้างในแล้วนะ <coughs> คือมันจนมันแตกเมล็ดจนอย่างสมมติเอา <coughs> โอ้ย เจ็บคอพี่น้องเบาหลาย อย่างสมมติ ข้าวนี่ เรา มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นดอกเป็นอะไรอยู่ข้างนอกข้างในมันข้างในลำต้นสมมติมันมี100เมล็ดข้างในลำต้น ออกมาเนี่ย มันก็เป็น100เมล็ด เท่าเดิมนะพี่น้อง มันไม่เหมือน เขาเรียกว่ามะม่วงอ่ะ มะม่วงคือมันออกดอกจากข้างนอกแล้วมันค่อยเป็นเมล็ด แต่ต้นข้าวเนี่ย มันเป็นเมล็ดอยู่ข้างในลำต้นแล้วมันค่อยแตกออกมาคือมันจะสลับกลับกันนะพี่น้อง นี่แหละผมถึงบอกว่าคือ ใส่ปุ๋ย คือต้องใส่ให้ถูกสูตร คือ NPK เนี่ย3ตัวนี่สำคัญหมด แต่ว่า ไอตัวสุดท้ายนี่ผมว่า มันถ้าไปใส่ตัวสุดท้ายเยอะ มันผิดวิธีการอะผิดสูตรสักหน่อยนึง คือใส่ปุ๋ยรับรวงนี่ผมอยากให้ใส่ เน้นตัวหน้าหน่อย ตัวหน้านี่สำคัญก็คือยูเรียนี่พี่น้อง คือยังไงคือต้องมีอ่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะพี่น้องที่ผมพูดไปนี่คือไม่ใช่ว่าจะถูกทั้งหมดนะ คือมันก็แล้วแต่พื้นที่ด้วย แล้วแต่พื้นที่นะพี่น้อง พี่น้องก็เอาไปประยุกต์ใช้เอาแต่หลักๆคือเน้นให้ถูกสูตร ถูกปริมาณ ถูกวิธีการ แล้วก็ถูกช่วงเวลา4ตัวนี่แหละคือสำคัญพี่น้อง ใส่ก่อนก็ไม่ดี ใส่ช้าก็ไม่ดี ใส่น้อยเกินไปก็ไม่ดีใส่มากเกินไปก็ไม่ดี คือ ต้องใส่ให้ถูกปริมาณน่ะ ถูกวิธีการ ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง อ่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์พี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ก็บ่เว้าหลายพี่น้อง 9 นาทีแล้วนี่ อ่ะ เว้าแล้วก็ไป